ได้ไหวไหมน้องนา ให้ให้พี่โดเห็นหน่อย โชว์มาให้โดเห็นหน่อยเร็ว ลงเสียลงดีนะ หึ ได้เปล่า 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 มองหน้าหมามีหน่อย มองหน้าหมามีหน่อยพี่โด พี่โดดูนี่นายนาเนี่ยขาเจ็บเนี่ย ไอ้น่ะขาเจ็บข้างนี้นะพี่โดเนี่ยดูสิ แมวหนูเนี่ย เชื่อไหมนะคิดอะไรกับคนนะพี่โด เนี่ย แผลหนูก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่โด นี่ดู ท่านอนท่านอน ไม่นี่อึดอึดโอ้ย ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไหนน่ะ ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยที่เราชอบเล่น เดี๋ยวต้องให้ ได้ได้กันแน่น่ะต้อง ซื้อขนมไปให้ลูกให้มันกินนะพี่โดของค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะพี่โดของค่ะ